ยำผักบุ้งกรอบกับบทเรียนเรื่องการปล่อยใจให้ชีวิตกลับมาสดชื่นอีกครั้ง เคยไหมที่เรารู้สึกเหมือนจมอยู่ในที่เดิม ไม่กล้าก้าวออกจากความคุ้นเคย เพราะกลัวความเปลี่ยนแปลงจะทำร้ายเรา แต่บางทีไฟแห่งชีวิตที่เราหวั่นนั้น อาจไม่ได้มาเผาเราให้ไหม้ แต่อาจกำลังรอเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเวอร์ชันที่เบาและงดงามกว่าเดิม ผักบุ้งเติบโตในน้ำ ในนั้นมันอ่อนโยน ปลอดภัย และคุ้นเคยกับการไหลไปตามกระแส แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งมันถูกยกขึ้นจากน้ำเพื่อเผชิญกับความร้อนที่รออยู่ เสียงน้ำมันเดือดอาจดูน่ากลัว เหมือนความเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เรายังไม่พร้อมรับ แต่ภายใต้ความร้อนนั้น มันไม่ได้ไหม้ มันแค่เปลี่ยนตัวเองให้เบาและกรอบขึ้น บางครั้งการเติบโตไม่ใช่การอยู่ในที่เดิม แต่มันคือการยอมให้ตัวเองผ่านไฟ เพื่อค้นพบรสชาติใหม่ของชีวิต เมื่อผักบุ้งสัมผัสกับน้ำมันร้อน มันไม่สูญเสียตัวตน แต่กลับกลายเป็นอีกแบบเบา กรอบและหอมขึ้น ความร้อนจึงไม่ใช่ศัตรู หากแต่เป็นครูที่สอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนผ่านด้วยความสงบ ในชีวิตก็เช่นกัน ความกดดันไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเรา แต่มันกำลังหลอมให้เราแข็งแรงและงดงามในแบบใหม่ บางครั้งความร้อนที่เรากลัว คือบทพิสูจน์ว่าเรายังมีพลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังผ่านความร้อนผักบุ้งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเบา กรอบ และพร้อมจะซึมซับรสน้ำยำที่ซ่อนกลิ่นหอมของชีวิตไว้ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้พรากความเป็นเราออกไป แต่มันทำให้เราพร้อมรับสิ่งใหม่ได้ลึกกว่าเดิม เมื่อใจเบา เราไม่ต้องฝืนควบคุมทุกอย่าง เรายอมให้รสชาติของประสบการณ์เข้ามาเติมเต็มอย่างเป็นธรรมชาติ บางครั้งการปล่อยให้ชีวิตแต่งรสเองก็ทำให้เราค้นพบความกลมกล่อมที่แท้จริง ทุกครั้งที่ชีวิตร้อนระอุ อย่าเพิ่งหนีจากมัน เพราะบางทีความร้อนนั้นอาจกำลังอบเราให้สุกพอดีในแบบของตัวเอง เหมือนผักบุ้งที่ได้อิสระจากน้ำ จนกรอบและหอมขึ้น วันนี้ลองปล่อยใจออกจากกรอบเดิมๆ แล้วค้นพบรสชาติใหม่ของชีวิตดูสิ หากคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ โปรดกดติดตามช่อง Bettarii เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆ จากเราค่ะ